เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศสายตะวันออกเกมที่ เจ็ด หรือเกมตัดสินซีซั่นบอสตันเซลติกส์ โดยทีมอันดับ สอง ของสายเปิดสนามทีดีการ์เด้นเจอกับไมอามี่ฮีททีมอันดับ แปด ของสาย ซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ที่ สามต่อ สาม เกม โดยฮีทออกนำไปก่อน สามต่อ ศูนย์ เกม ก่อนที่เซลติกจะตามมาตีเสมอได้เป็น สามต่อ สาม เกม สำหรับเกมนี้ผลปรากฏว่าทีมเยือนได้จิมมี่บัตเลอร์ ฟอร์เวิร์ดจอมเก๋าเหมาคนเดียว ยี่สิบแปด คะแนน เจ็ด รีบาวด์และ หก แอสซิสต์ บวกกับเคเลบมาติน ฟอร์เวิร์ดอีกรายที่ทำ ยี่สิบหก คะแนน สิบ รีบาวด์และ สาม แอสซิสต์ พาทีมบุกถล่ม หนึ่งร้อยสาม ต่อ แปดสิบสี่ คะแนน คว้าแชมป์สายตะวันออกไปครอง โดยการปิดซีรีส์ สี่ต่อ สาม เกม ทำให้ฮีทผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึก เอ็น บี เอ ทั้งนี้รอบชิงชนะเลิศฮีทจะพบกับเดนเวอร์นักเก็ตส์แชมป์สายตะวันตก โดยนัดแรกแข่งขันที่เดนเวอร์ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้